หมออาร์มหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามหมออาร์ม พลังจิตสัมผัสสุดยอดพ่อหมอจิตสัมผัสทางใต้จังหวัดพังงา เป็นหมอดูจิตสัมผัสที่มีญาณทิพย์วิเศษ ที่สามารถสื่อสารกับพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นได้ ทั้งพลังบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้กระทั่งดวงจิตวิญญาณในที่ต่างๆ รวมไปถึงการดูดวงด้วยการกำหนดจิตผ่านไพ่ป๊อก สามารถอ่านสถานการณ์ดวงชะตาก่อนหน้าหลังได้อย่างชี้ชัดจัดเต็ม ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนยังจำเหตุการณ์ที่หมออาร์มทำนายทายทัก เห็นวิญญาณในบ้านแม่สิตางบัวทอง จนเกิดเป็นกระแสข่าวมากมายในโลกออนไลน์ จนมีคนออกมาทักแม่นเหมือนตาเห็น สำหรับการดูดวงของหมออาร์มคือการช่วยคนและแนะนำวิธีปฏิบัติ หากใครสนใจอยากติดตามหมออาร์มจิตสัมผัส สามารถติดตามได้ที่ Facebook พนารัน เถาอั้น หรือโทร 0622349793
สวัสดีครับหมออาร์มนะครับผมหมออาร์มพลังจิตสัมผัสครับผมนะฮะ เป็นศาสตร์ความเชื่อด้านจิตสัมผัสมากกว่าครับผมนะฮะเป็นเน้นความรู้สึกและจิตของตัวเองมากกว่า แล้วก็บวกกับการฝึกฝนในการนั่งสมาธิสวดมนต์เพื่อเป็นการทำให้จิตเรานิ่งขึ้น เราดูดวงผ่านจิตช่วยคนผ่านจิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเพราะว่าเราพูดเราไม่มีศาสตร์ในการอิงชัดเจน แต่เราใช้ในการใช้จิตของเรามากกว่าครับ
ดาราอะไรด้วย
ใช่ครับผมเหมือนกับว่ามีครั้งหนึ่งพี่สิตางก็โทรมาแล้วบอกว่าหมออาร์มดูให้หน่อยบ้านหลังนี้พี่เพิ่งมาอยู่ มีอะไรบ้าง ครั้งแรกคือเห็นผู้หญิงผมยาวเลย ที่เป็นข่าวของแกนะฮะเห็นผู้หญิงผมยาวเพราะแกวิดีโอคอลมาแล้วบอกว่าเนี่ยครับเห็นผู้หญิงผมยาวที่บ้านแก แกก็ยังชั่งใจนะตอนนั้นยังไม่ได้เชื่ออะไรมาก หลังจากนั้นประมาณ1 อาทิตย์แกก็ไปสืบเสาะมาแกบอกว่าหมออาร์มมันมีจริง แล้วพี่ก็เห็นและลูกน้องก็เห็นแล้ว คุณป้าข้างบ้านเขาก็เล่าให้ฟังว่ามีจริง ซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยในสิ่งที่เราเห็นน่ะมันมีจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยฮะจนทุกวันนี้ครับท่านพี่สิตางก็ยังบูชาดวงจิตนั้นอยู่ ก็สามารถที่ติดต่อไปใน LINE หรือในFacebook ได้ครับผมขอทักแชท add ไลน์ได้เลย ขอคิวได้เลยครับ ดูผ่าน
หรือว่าไม่ได้ดูตัวผ่านตัว
ถ้าเกิดมีเวลาถ้าเกิดลูกดวงมาก็ได้พบได้เจอ แต่ส่วนมากเขาอยู่ไกลๆกันอย่างเงี้ยเขาจะโทรกันมากกว่าครับ
เลยคะ
การใช้จิตการเพ่งด้วยจิต มันไม่ได้มีศาสตร์การรักษาที่มาจากที่อื่นมาจากตัวเราเป็นหลัก เราใช้จิตในการเพ่งแล้วก็
ค่ะ
รักษาแล้วก็เขาได้ทุเลาหายได้โดยที่ว่าโดยปริยายอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะไงคะ
เราใช้ไพ่ถามทางบางครั้ง แต่โดยส่วนใหญ่ ลูกดวงฮะเป็นการใช้จิตมากกว่า ใช้จิตเพ่งไปและเห็น story และตอบคำถามในสิ่งที่ลูกดวงอยากจะคลายทุกข์
ค่ะ
ครับผมนะฮะมันมาจากจิตหรือสัมผัสที่ 6 หรือ sixth sense ที่มากับเราตั้งแต่เราเกิดอย่างเงี้ยครับ ถ้าอยากดูดวงนะครับผมนะฮะที่ Facebook หลักๆ ก็คือพนรันเถาอั้นนะครับผมนะฮะหรือ ทักแชท add ไลน์เบอร์ 0622349793 นะครับสามารถ add ไลน์ไปได้ สามารถเข้าไปคุยกับอาจารย์ได้ อาจารย์ก็จะมีกลุ่มแฟนดอมด้วยที่สามารถคุยกับลูกดวงตลอด แล้วก็ส่งเรื่องราวดีๆ แค่ add เข้าไปครับผม